ว้ายนี่ขวัญแฟนแกซื้อรถคันใหม่เหรอ
รถคันใหม่อะไรกันล่ะแกรถเจ้านายเขาอะเงินเดือนเขานิดเดียวจะไปพอซื้อได้ยังไง
โอ้ยแกก็พูดแรงไป เสื้อผ้าหน้าผมอ c เซสซอรี่เนี่ยก็คงจะแพงใช่ไหมล่ะ
เขาเป็นคนซื้อให้ฉันเองแหละ แต่ว่าของปลอมนะ
ฉันว่า
ฉันไปดีกว่าแกไปก่อนนะ
ไป
ไม่รู้ว่าเธอเปลี่ยนไปเป็นคนละคนตั้งแต่เมื่อไหร่
พี่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมเลี้ยงเองนะครับ พี่ไม่ต้องแย่งผมจ่ายละ
จะเลี้ยงอะไรล่ะค่าบ้านยังจะไม่มีจ่ายเลย
วันนี้มาหาพี่มีอะไรหรือเปล่ากัน
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ คือผมจะแต่งงาน บ้านผมก็มีแล้ว แต่ขาดแค่รถอะครับ พี่พอจะช่วยผมได้ไหมครับ
ได้สิ ต้องการเงินเท่าไหร่ล่ะ
ได้อะไรล่ะ บ้านเรายังเป็นหนี้อยู่เลย กันฉันว่าเธอไปยืมที่อื่นเถอะ
ขวัญ เราไปเป็นหนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ฉันผิดหวังในตัวคุณมากเลย ลูกกับภรรยายังอดอดอยากๆอยู่เลยยังจะให้คนอื่นยืมเงินอีกเหรอ
เราเลิกกันเถอะ
เหตุผลล่ะ
เหตุผลงั้นเหรอ รถของผม ผมก็เป็นคนหาเงินมาซื้อเอง กระเป๋าที่คุณใช้ ผมก็เป็นคนซื้อให้ แล้วยังไง พี่สาวผม ผมจะเลี้ยงข้าวเขาสักมื้อ มันเป็นไรไปเหรอ เรื่องน้องชายผม เขามาขอความช่วยเหลือจากผม ผมจะช่วยเขาบ้างไม่ได้หรือยังไง คุณต่อต้านทุกอย่าง ถ้าไม่คิดอยากจะอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะ งั้นก็เลิกกันเถอะ
คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานได้นะ แต่คุณไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของครอบครัวเลย อย่าอวดรวยไม่งั้นมันจะเป็นภัยต่อเรา ดูแลตัวเองด้วยนะ
พี่ไต ขอบคุณพี่กับพี่สะใภ้มากเลยนะครับ ถ้าผมมีเงิน ผมจะรีบเอาไปคืนนะ
กัน เดี๋ยวก่อน อ่ะนี่เป็นเงินที่พี่เก็บไว้ให้ลูกอะแต่ว่ามันไม่ได้ใช้เธอเอาไปใช้ก่อนสิ
แบบนี้ไม่ดีมั้งพี่
ที่พี่พูดเมื่อกี้อย่าไปใส่ใจเลยนะ เอาไปใช้ก่อนเถอะ
ฮัลโหลครับพี่
ถ้าวันนี้ไม่ติดธุระอะไรอ่ะ แกกับขวัญออกมากินข้าวด้วยกันสิ ครั้งที่แล้วแกเป็นคนเลี้ยง วันนี้พี่ขอเลี้ยงแกคืนนะ
จะกินอะไรอีกล่ะครับคราวที่แล้วพี่ก็เป็นคนเลี้ยงไม่ใช่เหรอ
จะบ้าเหรอ ขวัญเขาขอพี่ว่าเป็นคนจ่ายนะ
เช็คบิลค่ะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ขวัญ ผมรู้แล้ว แต่ผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ว่าทำไมคุณถึงทำแบบนั้น
แล้วฉันควรทำยังไงหรอ
คุณก็บอกผมตรงๆก็ได้นี่
ฉันเคยบอกคุณไปกี่ครั้งแล้ว แต่คุณไม่เคยฟังฉันเลย ถ้าทุกคนมาขอความช่วยเหลือจากครอบครัวเรา แล้วเราช่วยเหลือทุกคน ครอบครัวเราก็ลำบากสิ ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะ ที่จะได้รับความช่วยเหลือ
คุณหมายความว่าไงอะ
ขวัญ ช่วงนี้สภาพการเงินแกคล่องตัวไหมอ่ะ พอดีว่าฉันจะซื้อกระเป๋าใบใหม่ แต่ว่าเงินไม่พอใช้อ่ะ
เออช่วงนี้ฉันไม่ค่อยมีเงินเลยอะแก แม่สามีฉันก็ป่วย แถมลูกฉันยังมาป่วยอีก ฉันต้องใช้เงินเยอะอะ
โอ้ย คงจะเครียดน่าดูเลยใช่ไหมเนี่ย ช่วงนี้นะ ฉันก็มีแพลนจะไปเที่ยวเหมือนกัน
ถ้าแกไม่มีเงิน แกก็ไม่ต้องไปเที่ยวสิ
อุ้ยไม่ได้นะ ที่เนี่ยเขาไปกันให้ตรึมเลย ฉันไม่ยอมตกเทรนด์ง่ายๆหรอก ไม่มีเงินฉันก็จะไป
ฉันไม่อยากให้คุณเป็นคนที่ไม่รู้จักปฏิเสธคนอื่น ถ้าวันไหนเราลำบากขึ้นมา ถ้าเรามีเงินอยู่ในมือ เราจะรู้สึกอุ่นใจ
ผมผิดไปแล้ว
คุณผิดอะไรเหรอ คุณถูกตลอดแหละ
ผมเข้าใจแล้ว ชีวิตคู่มันไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองแต่มันคือ ศูนย์จุดห้า รวมกันกลายเป็นหนึ่งเหมือนชีวิตคู่ของพวกเรา ที่คอยเติมเต็ม และคอยช่วยเหลือกันในยามที่ผิด ขอบคุณนะ ที่คอยเตือนสติผมอะ
คุณน่าจะเข้าใจให้ไวกว่านี้นะ
ไปกลับบ้านกันเถอะ
คุณบอกเลิกฉันไม่ใช่หรอ
ไม่เอานาต่อไปผมจะเชื่อฟังคุณนะ
มันใช้ไม่ได้ผลหรอกนะ
นะที่รักนะ กลับบ้านกันเถอะนะ เดี๋ยวพาไปกินอะไรอร่อยๆ